สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยทางโทรศัพท์กับแม่แมวครับ แม่แมวผู้ให้หวยแม่นที่สุดนะครับ ในจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์เพิ่น โดยใช้โทรศัพท์ครับ ซึ่งเป็นยุคโควิด ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเชิญชมคลิปไปพร้อมๆผมเลยครับสำหรับงวดนี้นะครับ
ฟังบ่
จ้า
โอ้ยมันดวงสิดีคักแท้เนาะบัดนี้บุญมาวาสนาส่งนำกันเนาะ
ครับ
เว้าอยู่เว้าเว้ากับน้องผู้อยู่อันต่างประเทศอยู่เพิ่นเดินทางมาแล้ว แต่เพิ่นกักตัวอยู่เมืองกรุงเทพอยู่ตอนนี้ แล้วบัดนี้ก็เลยมาแก้ความฝันสู่น้องฟังกับยายฟังแต่เช้าแล้วล่ะ มื้อเช้านี้ ก็เกิดไปเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะก็เลยตื่นขึ้นมาตีสี่ทุกมื้อต้องลุก ตีสี่ทุกมื้อบัดนี้มื้อเช้าลุกขึ้นมาตีสี่แม่ก็เลยว่าอู้คือเมื่อยแท้บ่บ่ลุกดอกเวียกเจ้าของนอนอีกก่อนได้ว่าจังซี่
ครับ
บัดนี้นอนหลับลงไปเลยฝัน ฝันเห็นแม่นุ่นเฮียนพ่อจำนั่นแหม
จ้า
ฝันเห็นแล้วบัดนี้ก็เลยไปหาเพิ่น ก็เลยเหลียวลงมาจากบ้านแม่นุ่นน่ะนะก็เลยเห็นกะสิแม่นร่างงาศรีปทุมเฮานี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
งามงาม แต่งองค์ทรงเคียงเพิ่น ผ้าสบายเพิ่นก็สีชมพูนั่นล่ะแม่นุ่นก็เลยถาม ว่าเพิ่นชื่อว่าจั่งใดหือแต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกบ่ขาน บ่ตอบจังซี่นะ
จ้า
บัดนี้แต่เจ้าของนั่นก็รู้ว่าเป็นผู้ใด ก็เลยนั่งอยู่ก็เลยว่าเห็นแม่ค้ามานั่นมาขายลอตเตอรี่บัดนี้ แม่ค้ามาขายลอตเตอรี่แล้วก็เลยอยากซื้อนำเพิ่นแต่เพิ่นแพงเพิ่นบ่อยากขายให้ บัดนี้ ก็เลยเหลียวไปทางหน้าคือหน้าบ้านพ่อจำนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยมีผู้พายแผงลอตเตอรี่มา ก็เลยเพิ่นก็เลยโบกมือเอิ้นวินมอเตอร์ไซค์มาเพิ่นสิไปทางหน้า แต่ว่าแม่แมวนี่เบิ่งในฝันนั่นเป็นเบิ่งแล้วรวยหาเก้า
อืม
เป็นพายแผงลอตเตอรี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์
อืม
บัดนี้แม่นี่ก็เลยว่า โอ้ย เจ้าบ่ขายให้ข่อยข่อยก็บ่เอาดอกข่อยสิลักไปเอานำเพิ่นเบิ่งแล้วรวยหาเก้าข่อยไปก่อนเด้อเลยว่าจังซี่ เลยสิไปเอานำเบิ่งแล้วรวยหาเก้าเมื่อคืนนี้ บัดนี้ สิมาเอาลอตเตอรี่นำเพิ่นก็เลยมาเห็นหนองที่เคยฝันเห็นนั่นล่ะ
ค่ะ
หนองน้ำ ก็เลยเห็นเป็นสะดุ้งสะดุ้งตัวนั้นสิเป็นสะดุ้งสั้นหนึ่งสั้นที่หนึ่งนี่สิมีแตะปลาตัวใหญ่ๆขาวงามสะอาดบริสุทธิ์ดิ้นเกียน้ำเพี้ยเพี้ยอยู่แต่แม่แมวนี่บ่อยากได้ปลา เดี๋ยวสั้นที่สองสิเป็นกบ กบตัวนั้นกบใหญ่มีหลายตัวแม่ก็เลยจับสะดุ้งพอนั่นมา ก็บ่ได้ลักบ่ได้หยังเพิ่นดอกเจ้าของเพิ่นเลยมาทั้งกุนแต่เป็นผู้ขาวๆสูงๆงามๆกันเบิ่งภาพ ผิวเผินไปสิเป็นคือพ่อจ้ำนี่ล่ะ แล้วบัดนี้แม่เลยเหลียวเห็นเพิ่นโอ้ยบอกว่าขดคิงลูก เลยเหลียวเห็นเจ้าของสะดุ้งมาโอ้ยพ่อให้ลูกขออนุญาตแหน่เด้อลูกขอกบจักโตแหน่เลยว่าจังซี่
จ้า
ผู้พ่อนั่นก็เลยว่าโอ้ยพะนะคันมาขอจังซี่แล้วพ่อก็บ่ให้ดอกตัวหนึ่งพ่อสิให้ห้าตัวพะนะ นั่นล่ะความฝันมื้อเช้านี่ ฝันดีอยู่ เพราะว่า ก็คือจบตอนนี้ล่ะค่ะตื่นขึ้นมาก็เป็นตีห้าคือฝันแค่ชั่วโมงเดียว
อืม
จ้ะ
จ้า
เอาแล้วบัดนี้ที่มาของเลขอันนี้เด้บัดนี้แม่ที่มาของเลขหนึ่งห้าแปดนี่เป็นจังไดก็แม่รบกวนแหน่เด้อแม่เด้อ
อ๋อ เอ้าคันคันสิอยากรู้ก็หรือว่ารู้เบิ่งทางคลิปหมู่เพิ่นแล้วอันนี้แม่ก็บ่รู้จักเนาะ
ผมยังบ่เบิ่งแม่
แต่ว่า อ๋อบ่ทันเบิ่งแม่นบ่
อยากได้ยินจากปากนี่นะ
อันใด
อันนี้ละอันที่มาของหนึ่งห้าแปดนี่ละเลขเลขแม่แมวนี่
อ๋อฟังบัดนี้ แม่สิเว้าให้ฟังเด้อ แม่เป็นคนซื่อ แล้วบัดนี้งวดที่แล้วแม่นบ่แม่บ่ไปแม่นบ่แต่ว่าแม่รู้ว่า เฮานี่ขาดหยังคือเฮา ไป แต่งเคียงไปถวายปู่กับย่านี่คือป้านบาสีอย่างเฮาแต่งถูกเบิดอยู่แต่ว่าย่าน่ะเพิ่นอยากได้เครื่องสำอางแต่งวดก่อน
อืม
บัดนี้ แม่ก็ไปหาซื้อน้ำอบน้ำหอมมาให้เพิ่นแล้วล่ะงวดที่แล้วน่ะ แต่แม่ว่าเลขแม่บ่เข้าสองงวด แล้วบัดนี้แม่ก็เลยบ่ไป แล้วบัดนี้แม่ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ไปดอกขอหยังก็บ่ได้บ่ไปเครียดให้ปู่กับย่าแม่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
นั่นก็บ่ไปดอกแม่บ่ไปยี่สิบเก้าก็บ่ไปนัดเพิ่นแล้วก็ไปสามสิบก็บ่ไป บัดนี้ แม่ก็เลยว่าเอ้าคันสิแม่นอีหลี ก็ให้ผู้ข้า สิมีคำมั่นสัญญากับปู่กับย่าสิบ่ผิดคำสัญญา บัดนี้คืนวันที่หนึ่งแม่ก็เลยนอนอยู่ทุ่งผู้เดียวแม่เลยฝัน ฝันเห็นผู้ชายนั่นน่ะ เอาบักนัดสองหน่วยกับปลาคอใหญ่มาให้แม่ บัดนี้แม่ก็เลยได้แม่ก็เลยตีเอาเพิ่นก็สัญญากับเพิ่นว่าบ่ให้บอกไผแม่ก็คือบ่บอกเอาชีวิตเป็นประกัน แล้วบัดนี้แม่ก็เลยได้ ได้อยู่ได้แสนสอง
อืม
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 ก็คือว่าสัญญาว่าเพิ่นบ่ให้ผู้ใดนำแม่ก็เลยเอาคอเจ้าของนี่ล่ะเป็นประกันบ่ให้ไผนำบัดนี้แม่ก็เลยเก็บดอกไม้ใหญ่ๆนี่มาได้เบิด ในวันที่สาม ฟังหั่นล่ะ บัดนี้คืนวันที่สี่แม่ก็เลยมาฝัน ฝันนี่แม่ก็เลยบ่ทันได้ไปซื้อลิปสติกซื้อเครื่องแต่งหน้านี่แหม
ค่ะ
แม่ได้แต่น้ำอบน้ำหอมมาให้ย่า บัดนี้เพิ่นเลยมาบอกให้แม่นี่ ไปว่าซั่น ไปซื้อ ไปซื้อรถสตุกมาให้ย่าเด้อในความฝัน อยู่เรือนนี่ล่ะแม่เลยว่าโอ้ยสิให้ผู้ขาไปจั่งใดน้อผู้ขาแฮ่งไปบ่เป็นเลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าไปให้ไปขี่รถคันนั้นเด้อลูกเด้อไปไปพากันไปซื้อมาให้ย่าให้มันได้ว่าซั่น บัดนี้แม่เลยก็เลยเหลียวเห็นเจ้าของรถเพิ่นปะว่าซั่นเพิ่นบอกให้ขี่รถคันนี้ล่ะไปแม่เลยว่าจั่งซี้บัดแม่ก็เลยเหลียวเบิ่งทะเบียนรถคันนั้นน่ะนะ มันล่ะเป็นหนึ่งแปดห้า มองมองอยู่
อืม
เราก็เลยพาไป
ว่า
บัดนี้เออ ก็เลยแจ้งเป็นวันที่ห้าบัดนี้ก็เลยเข้ามาอ้าวแม่เฮาสิบิดผิวปู่กับย่าบ่ได้ดิข่อยสัญญาเพิ่นแล้ว เพิ่นเลยมาบอกเมื่อคืนนี่ดอกไม้ใหญ่ดอกไม้น้อยจะเก็บมาโฮมกันเบิดแล้วสิได้ไปซื้อลิปสติกมาให้เพิ่นดิแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าลิปสติกเพิ่นเอิ้นลูกสตุกแม่เลยว่าจังซี่
อืมอืม
มันแม่นหยังล่ะแม่ลูกสตุกแม่เลยว่าจังซี่ เอ้าล่ะสมัยเก่าเพิ่นสิบ่เอิ้นลูกสตุกติว่าซั่น บัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเด้อให้ข่อยย่างไปเบิ่งทะเบียนรถแม่ใหญ่เฮียนนั่นก่อน มันแม่นตัวนี้บ่ มันแม่นตัวเดียวกันบ่ มันรถคันนั้นมันเป็นร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าสี สีเทาคาดแดง แม่ย่างไป ก็แม่นคันที่เพิ่นบอกแม่ ขี่ไปซื้อนั่นล่ะ เอ้าแม่
อืม
มันคือเลขทะเบียนตัวเดียวกันกับข่อยขี่ไปเมื่อคืนนี่แท้ โอ้ยแม่นอยู่ติละลูกผู้แม่เลยว่าจังซี่ นั่นล่ะแม่ก็เลยว่าโอ้ย สิว่าจังไดวะ ก็เลยฟ้าวหาซื้อไว้หลายแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่า เจ้ามือเขาสิโทรมาว่าได้หรือบ่ได้แม่ก็เลยไปหาประจำมือมื้อก่อนนี่บ่เฮ้อมื้อวันศีลดำน่ะ
<chuckles> ครับ
วันที่สิบเอ็ด แม่ซื้อไว้แต่วันที่ห้าพุ่นเด้เลขน่ะ นั่นล่ะบัดนี้มื้อมื้อกลับมาจากบ้านพ่อจำบ่ฝันก็เลยมาฝันมื้อเช้านี่ล่ะตีสี่เพราะว่าขอเพิ่นเพราะว่าแม่นี่แต่งเคียงสำอางไปให้ย่าเพราะว่าไปไสย่าสิบ่ได้ย่าบ่พอใจ
อืม
แม่ก็เลยไปขอแล้วล่ะ ขอไปเปิดเปิดแล้วขออนุญาตปู่กับย่าเปิดเบิดซุแนว ก็สิบ่แม่นนี่บ่บุญพาวาสนาส่งเฮาอยู่บ่หึ
ครับ
แม่ก็เลยหลิงใส่หาเก้ากับเก้าหาพร้อมเดียวนี้
อื
เพราะว่าสิไปเอาลอตเตอรี่นำเบิ่งแล้วรวยหาเก้าแหม
ม อ
อืมื
ม
อืม
นี่ล่ะฝันมื้อเช้านี่ตีสี่ บัดนี้ก็ แม่ก็บ่มีแนวให้อีกนี่ก็มีเท่านี้ล่ะ แต่ว่าเฮาสิรวยนำกันอยู่ดอกเบิ่งแล้วรวยหาเก้านะ
ครับ
จ้า
เนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า อันแม่ก็เห็นคลิปเฮาแต่สุดท้ายแต่พุ่นล่ะเพิ่นบ่ให้ตื่นให้ท่วงดอกเด้อ
อ๋อค่ะ
อันจ้าบ่เป็นหยังดอก
ครับ
บัดนี้บ่เป็นหยังผู้ใดอยากรู้อยากเห็นปู่กับย่าเพิ่นก็ให้เห็นแต่ว่าอย่าตื่นอย่าท้วงเพิ่นแต่ว่าย่าเอิ้นเบิ่งแล้วรวยหาเก้านั่นอย่าเครียดเด้
จ้า
อย่าหังค่ะนี่ย่าเอิ้นแต่ผู้ปากแดง
อืม
อย่าเครียดให้เด้อ
จ้า
อื
<chuckles>
ม
เพิ่นเอิ้นเพิ่นถามหาอยู่ตัวมื้อนั่น
อ๋อค่ะ
โอ้ยผู้ปากแดงบ่มาติว่าซั่นรู้จักแต่ปากแดงพะนา
อืม
อืม
เพิ่นว่านั่นน่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เขาว่าโอ้ยผู้อันงามๆผู้น้อยๆนั่นแหมพะนะเพิ่นสิถามหาตลอดผู้ปากแดงว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นบ่เอิ้นชื่อพะนะ
ค่ะ
บัดจ้านั่นล่ะโอ้ยแต่โชคดีอยู่เด้อเพราะว่าคันเบอร์โทรที่ต่างๆที่แม่เพิ่นบ่ได้เมมชื่อไว้คือเพิ่นสิบ่รับเด้
อืมค่ะ
ค่ะ อันนี้โชคดีที่สุด
<chuckles>
ครับผม
ค่ะ
โชคดีหลายที่เพิ่นรับโทรศัพท์ให้
ค่ะ
จ้า
อืม
นั่นล่ะแม่ก็บ่มีอีหยังหลายดอกแต่ว่าก็ก็มีส่ำนี้ล่ะ คือที่ฝันฝันดีมื้อเช้านี่ฝันดีคักอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าบัดนี้อยู่ดีมีแรงก็สิได้ไปเห็นหน้ากันอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็แม่แมวเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขของเพิ่นก็คือหนึ่งห้าแปดนะครับหนึ่งห้าเก้านะครับสำหรับท่านชอบตัวไหน ท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือทางช่องมงคลโชคแปดเก้านะครับให้เป็นแนวทางในการหาหวยหาเบอร์ ก็จะหาคนที่แม่นที่สุดละครับ ในการหาหวยนะครับถ้าบ่แม่นก็บ่มีคนดูนะครับท่านผู้ชมครับแต่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับจะมีคลิปเด็ดๆอีกต่อไปอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ